ดูดวงรายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณอาจต้องนำงานเก่า หรือโปรเจกต์เก่ากลับมาทำ รวมไปถึง คุณอาจได้รับหน้าที่ที่ไม่ถนัด หรือไม่ชอบเข้ามาทำในช่วงนี้ได้ แต่คุณก็จะยังไม่สามารถปฏิเสธหัวหน้า หรือผู้ใหญ่ได้มากนัก นอกจากนี้ คุณอาจมีเกณฑ์ต้องทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หากมีโอกาสเข้ามา ขอให้รับไว้ เพราะมันจะทำให้ผลงานของคุณ เป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้ใหญ่ได้ ทางด้านการเงิน ในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของการหมุนเงินที่มากขึ้น มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าการเดินทางเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ ต้องระวังเยอะขึ้นกว่าเดิม และหากต้องการจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ อาจต้องชะลอไปก่อน ทางด้านความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เจอกับคนต่างชาติ หรือคนที่อยู่ไกลเข้ามา มีเกณฑ์ที่คุณและเขาจะคุยกันถูกคอ หรือมีความเข้าใจกันดี อยากพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังว่าคนเก่าๆจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณและเขาทำให้เกิดปัญหากันได้ ทางด้านสุขภาพระวังปัญหาที่เกี่ยวกับระบบหายใจ